มีแห้งกันทุกคนทุกคนจะไว้
ไม่ยังระบาด
โอ้ กระตาหยังล่ะ ไม่
อีปอบมึงไม่กับว่าเปิด
กระตาไม่ไพ่
นั่น ว่าแล้วมาพี่มาพี่
อ้าว
ป้าโท
ทำไมมุสุภากระเทศแนวนี้บัดอ่ะ
แมงอีกฮะเนี่ย
ฮะ
ไม่ยัง
ไม่ยัง
แม่ยายนกก็บอกอยู่ออกไปข้างนอกนั่นก่อนจะแต่งตัวตลกมานั่นน่ะ ให้มันแต่งให้มันคือกันบ้างคนเฒ่าคนแก่กูออกเข้าไปกูยังไปแต่งแก่มาเลยนี่ทุกคนเนี่ย
อีนี่ก็จังว่าแต่งจังได้จังให้มันคือลิง เขาก็บอกว่าให้แต่งเป็นผู้เฒ่า
กูก็แต่งอยู่ มันบ่คือผู้เฒ่า
มันเป็นยัง
มันคือหยัง
มันคือลิง
เฮ็ดจังไหนมันยังคือกระดอ
บ่ได้เจตนาว่าจะให้มันคือ
โอ้
มันคือแต่เก่ามัน
มาแต่บ้านไหน
มาแต่บ้านเวียงคุก
จะอุ้ย มาที่เวียงคุกกูน่ะ
บุญละมาแต่ไก่ตัว
แถวแถวท่าบอปุ่นตัวเนี่ย
คนไข้แน่
ไปอยู่หยังพุ่น
เอาไปเฮ็ดบังไฟอยู่หัน
อยู่เวียงคุกอยู่กับไผอยู่นี่
เอาอยู่กับอันพลาเพิ่นกุศลบุละ
ที่อันย้ายจืนเนี่ยมาแต่บ้านไหน
มาจากอำเภอเพ็ญพุ่นละ
โธ่อำเภอเพ็ญ
โอ้โห
เมืองอุดรปุ่นตัวหัน
มาได้ผัวอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แถวหันละ
แถวไหน
แถวบ้านธาตุน่ะบ่เคยได้ยิน
โอ้ผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุ
เออ
ว่าเจ้า
เออ
โอ้บ้านบังไฟประหลาดตัวนั้น
แมน
ย้ายมอดเดสันอยู่บ้านไหน
โอ้ยมาจากโคราชฉันเองมาคือบ้านคือหมูเขาดอก
โคราช
แต่มาเอาผัวอยู่แถวหนองคายนี่แหละ อยู่แถวชานเมืองเนี่ย
อยู่ชานเมืองเนี่ย
เออ
แถวบ้านหนองท่านาไกเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละแถวนี้แหละ
ผัวแม่นไผ
ผัวกูเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จุ๋ย ชื่อว่าจังใด
กูจำชื่อผัวกูไปได้ครับ
ความจำเรื่องเลื่อนอีนี่
บ้านผัวได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเอาเลย
ผัวกูเด้อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆเจิ้น
เออ
ดีใจว่าชาน
เออ
ว่า
พอจะดับตำแหน่งปุ๊บรู้ว่าคะแนนตัวเองนำเอาเลยค่ะนี่ตื่นเช้ามาประกาศหอกระจายข่าวเลย
ว่าจังได
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับผม ต่อไปนี้ผมไม่ได้เป็นคนแล้วนะ
ว่าได้เป็นคนละเป็นหยัง
อ้าวก็เป็นผู้ใหญ่บ้านยังวะ มึงจะว่าคนเป็นหยังเด้อ
คือกันกับเป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งบรรทัดบ่
เอาเป็นจังได
อุ้ยเพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆเพิ่นไปอันประชุม
เอาธรรมดาต้องประชุมเนี่ย
ว่าแต่ประชุมเนี่ยประชุมแล้วบัดสิเมื่อบ้านเพิ่นละย่างจังซี่แหม่
จังได เอาป่วยบ่เหรอ
เอ้า เล่าคือยังคอยแต่
ยันตำแหน่งเฟียด
กลับมาผ่านหน้าวัดมาหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อถามเลย โยมผู้ใหญ่บ้านมาแต่สาย
มาแต่ประชุม
โอ้ยคนผู้ใหญ่ก็เสือยับเนาะ
<laughs> ก็เราเอาย้ายผมท่องนี่เดี๋ยวอยู่บ้านไหน เจ้าอยู่บ้านไหน
พุ่นละเขาอยู่ผู้เวียงขอนแก่นพุ่นละ
ที่ขอนแก่นผู้เวียง
แล้วพ่อนามันคือไดโนเสาร์
ว่า
โอ้เราย้ายนี่เด้อยู่บ้านไหน
โอ้ยขอมาตั้งแต่บุรีรัมย์พุลาบ้านข่อยบ้านเบาน้อย
เบาน้อยบุรีรัมย์
บุรีรัมย์แถวอำเภอคูเมืองพุ่นน่ะแต่ว่าไงมาเอาลูกเอาผัวอยู่เนี่ยอยู่แถวหนองคายเนี่ย
เอา
อยู่ไสบ้านเจ้าอยู่ไส
เนี่ยอยู่รอขังวัดโพชัยนี่ล่ะ
อ้าว
โอ้ผัวเป็นผู้ใหญ่บ้านสิ
บ่
เป็นกำนัน
บ่
ผัวจะเป็นหยัง
เป็นสปลผัวข่อยน่ะ
อ้าว อะไรวะสปรกูเคยได้ยินแต่อปพรอบต แม่นหยังสปร
กระซับปะลือหันดิ นางสิบ่จักน้ำกูแท้
เก่งแท้คำย่อน่ะ
เก่งหันแล้ว
สปล
สับปะลือ
อบต
องค์การบริหารส่วนตำบล
ออก
ออก
ออก องค์การขนส่งอาหารทางอากาศ
แม่น
กูเรียนมา
สิแปลยาวแท้ออกนั่น
แม่นหยังออก
ออก
เอากูก็เข้าดูอยู่ว่าโลตัสบิ๊กซี่ก็ได้
คักตัวละเนาะ
หยัง
ความย่อนี่โอ้ย
วัดสุคนน่ะใครแน่อยู่แล้ว
อันตอปอนี่นี่แปลว่าตอปอ
ตอปอนี่ก็สิแม่นตะปู
ผิด
หยัง
เตะปาก
อุ้ย นั่นล่ะมึงอย่าไปว่ามันลิงดูหลายอีหอก
ผู้ใดออกมากะว่าผู้ใดก็ออกมากะว่า เอ้า เอาหยังใส่หัวบาดนี่
เอามงกุฎกูตัวนี้
ฮะ
กูนี่หยัง
มงกุฎประกวดนางสงกรานต์ผ่านมามาหันลาสนาเริศ
มึงนี่นะประกวดนางสงกรานต์
คนงามคนงาม
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง แม่นบ่
ได้ที่หนึ่งชนะขาดแล้ว
โอ้ประกวดจักคน
ประกวดแต่กูผู้เดียว
เอาแล้ววันนี้ผู้ใดเป็นกรรมการ
เอากระหลานไส้กู
โอ้หลานไส้
บอกมึงจะไปหาขี้ตัวพี่ขี้ตัวน้อง
ทำไม
มันใส่อยู่หันมันขโมยพานพระมา
นั่น
วังเว้นนี่ไปทำบุญน้ำกูเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ย ขาครับโอ้ยกูเอาพานก็น่ามาขโมยพานพระอีบาปหนา กูพี่คนบุญน่ะ
รักของวัดของว่าบดี
เจ้าเป็นคน
บุญว่าคนบุญ
คนบุญจะไหนกูไปทำบุญกูได้เลข
ฮะ
นะ
ตัวไหนบอกงี้ลูก
ให้
มึงอย่าเฮ็ดกูแห้งหลายเลขกูจะเคลื่อนนี่ปอบมึง
ตัวไหน
สาม
ผู้ใดให้
หลวงพ่อ
เพิ่นว่าจังได
กูทำบุญเสร็จหลวงพ่อเพิ่นเลยบอกว่าโยม นั่งลงพนมมือขึ้นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังซั่น
เพิ่นแล้วก็ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเพิ่นว่า สองหูกูเลยจืนเอ้ย
ท้องวัดเลย
สามมาแท้วะสะดอ
เออ
เอ
เอาหยังใส่เนาะบาดนี้เนาะ
บัดนี้พ่อกูจิกลับกูก็เลยแนมไปเห็นนั่นกระปุกน้ำชา กูก็เลยไปลิ้นให้เพิ่น ตอนกูกำลังลิ้นหลวงพ่อเพิ่นเลยว่า โยมระวังหก
อุ้ยเกือบเป็น38ต้นเนี่ย
บัดนี้กูกำลังสิกลับกูมาปีนเกือบกูเห็นเลขอีกละบาด
โตไหนล่ะบาทเนี่ย
10 เคิง
โอ้ย
ใครเป็นออกจากวัดซาก็นั่นได้10 ล้อรถ
แต่ว่าก็ดีแล้ว
รถ10 ล้อบ่
ได้ดีแล้วล่ะยายจืน
จ้า
ไปวัดไปว่าทำบุญทำทานนั่นได้กุศลตัว
ให้ถามแน่
ถามมา
พากันไปวัดนี่สู้เอาหยังไปวัด
เอากูเอาปินโตมันสะดวก
กูเอาสังฆทาน
กูเอากองเข่า
โอ้ยแล้วมันคือกันกับข่อย
เอามึงเอาอะไรไปวัด
เอาตลับเมตร
เอาสิมึงจะไปวัดมองฝังมึงตีปอบ
วัดยากดอกมันเม็ดไปแล้ว
อันวังเว้นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ยินอยู่ดอกเป็นนกแล้วว่าแม่ยายยงหันตายแท้อีหลีตายแล้วแน่นอน
แม่นพี่น้องพอตายปุ๊บเสียชีวิตเลย
ว่าแต่เสียชีวิตงั้นเช่นดีลักเกิบพร้อมเนี่ยกูได้เกิบไผบุเนี่ย
นั่น
เกิบกูอีปอบ
เกิบเจ้า
อยู่น้ำกันนึกจะรักของกันอยู่ อันมือไปทำบุญให้แม่ยงอ่ะเนาะโฆษกเพิ่นอ่านคำอะไรแม่ยงว่าม่วนม่วนเสียง
เจ้าอยากได้ยินบ่อธิเพิ่นว่าม่วนๆที่
อยากได้ยิน
เจ้าก็ตายซะติล่ะ
มันยังเหลือหน่อยอย่าให้กันตาย
เอากูจะได้เตรียมซ่องเนาะ
มอดมอด
ฮะ
กูได้มือตายแล้ว
อุ้ยมือไหนเขาจะได้เตรียมซ่องเขาจะดิ
เมื่อไร
พร้อมกับพ่อมึง
สองซ่อง
ซ่องไหนเนี่ย
เอากับซ่องพ่อเจ้ากับซ่องพ่อยายชาลี
สามตัวเจิน
สามกับใสอีก
ซ่องพ่อมึงนำ
นั่น
บอก
ว่าแล้ว
เอาจังสิเอาจังสิแต่เฮานั่งน้ำกันนี่มาว่าคำอะไรแม่ยงแข่งกัน
ว่าจังไหนบ่ได้เขียนไว้มันจะได้หรือ
ด้นตัว
ใส่มันสมอง
ใส่สมองของไผของมันด้นใส่กันเลย
ต่อก่อนกัน
ต่อก่อนกัน
ได้เลย
อ้าวไผที่เป็นผู้ขึ้น
กูขึ้นก็ได้กูเก่งมากเลย
แม่นี่ดอกเบื้องหน้าเป็นแต่ขึ้นเก่ง
แหมมึงสิว่ามันขึ้นยังเด้อนี่
อุ้ยขึ้นก่อนอันอะไรไม่ยยงไหม
บอกว่ามันขึ้นบักพร้าวอ่ะ
นั่นจะขึ้นมายังบักเผาอยู่นี่
เอามันก็จะขึ้นมาล้างหน้าพ่อมันตัว
เอาแหลมพระอาจารย์มึงขึ้นมาจากสี่หาหน่วย
เอาขึ้นมายังหลายแท้
เอามาเผื่อพ่อมึงนำ
เฮ้ยพ่อกูตายได้หลายปีแล้วนะ
อ๋อ พ่อมึงตาย
อ้าว
เดี๋ยวแม่งตาย
ถามหน่อย
ทำอะไร
แม่งตายยัง
ยังเขารอจะตายพ่อแม่งมึง
ม่วนแล้วม่วนแล้วเจ้าเข้านี่ต้องมาเปลี่ยนเป็นทำนอง
ทำนองไหนอีก
ตาทำนองสรพัญญะ
ว่าเปลี่ยนบ่
ต้องตั้งนะโมเด้อ
ตั้งนะโมก่อน
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ขึ้น
นะโม
ตัสสะ เดี๋ยวเศร้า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 
เดี๋ยว
เศร้าเศร้า
หยุดหยุด
นี่แหละ
เสียงไผ่
คันเอ่ยถึงแม่ยายงกับเมียเล่าทุกครั้งเลย
เสียงไผ่
เสียงวังเวง
เสียงเล่าละร้อนเขามาเนี่ยกูจำได้เนี่ย
บ่แม่นว่าดู
นะโมตัสสะ
บ่แม่นเอาว่าดู
มาไหมดู
เอานะโมแบบสติง
มาไหมดู
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
เอา
ไม่หยังก็หน่อยเนี่ย
หน่อยตัวกูประหยัดกว่าอีซุ่มนี่
ว่าดีๆว่าดี
อาระหะโต
ๆอีนี่ โอ้ยอีปอบเดี๋ยว
อีปอบเอ้ย
ลุก
เอา
เอา
แมงมันคือปลาไหลใช่ปะเนี่ย เอาหูออกเลยปลาไหลแล้วนะ
โอ้ยหัวแม่
บาดคันไปเขาล้านตัดผมเพิ่นสิเอาเท่าใดนอน
3 บาท
เขาบ่ตัดเขาไล่หนี โอ้มันคือลูกนิมิตใช่ปะ
ฮะ
คือลูกนิมิตเป็นเหลี่ยมไหม
เอาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
เอา
วันนี้มาถึงวัดแล้วต้องปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำได้รวยได้หล่อได้สวยเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคามหาสมุทรไหลอยู่ไม่หยุดไม่ขาดสาย ปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
หอยแมงภู่
คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่คนชราทำบุญแล้วจิตใจเบิกบานสบายใจดี
ทะเลมาแล้วด้านหน้า
ไม่มีอะไรที่จะเท่ากับการทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะ
จากรถสดจากทะเลเลย5 กิโลละ20 บาทมาแล้วหอยแมงภู่
ปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะ ลูกนิมิตของเรานี่เอามาจากทะเล สดๆใหม่ๆ3 ลูก100 บาท
อีปอบเมือง
ไม่ยัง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  เอาเดี๋ยว
เอาไปยังหรอ
นี่คุยยังบัตร
หมูหมา
เอา
หมูหมาจังไหนล่ะหมูกูว่าแม่นหมูหมา
บอกมันแนว
หมูหยัง
หมูกูหมูลิง
พูดเล่นพูดหัวอยู่นั่นแหละถ้าบอกไอ้ทีมแล้วจริงๆไอ้ทีมทำไม
กูไม่เล่นกับพวกมึง
ของมาเล่นกันนี้รถ
บ่ไป
เขาอัดดีๆอยู่ทำไมมาทำนิสัยอย่างงี้วะ
ไปเลยหอยหัวโล
พอกูมาเล่นนะก็เศร้าๆพี่น้องขอโทษครับ
หอยแมงภู่
พอ
เอามาเอาซุไม้เอาซุไม้มาเล่นต้นตลกไป
มูลเบิดบาทตลกชุดเนี่ย
ขอโทษพี่น้อง